Help me help me
ไม่รู้ สำเนียงก็ไม่ได้แล้วโค้ชสำเนียงไม่ได้
สำเนียงคนเกาหลีอะเขาพูดงั้นเลยขอนึกภาพก่อน
สำเนียงคนไทยชัด
มันมันต้องห่อลิ้นป่ะเออได้อยู่เนี่ยต้องต้องห่อห่อลิ้นนิดนึง Help me
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
แกโคอีกแล้วเหรอ ตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่ตัวใหม่ตัวใหม่
ฮะ
ตัวใหม่
โอ้ยแม็กกี้
โคโค่ คุณไม่เห็นไม่ได้
ไอโค ตัวใหม่อะไรวะเพื่อน
เมื่อกี้กูยิงหัวไปมันไม่ตายคิดว่ามันตัวใหม่ ไม่ใช่นะเอาบอย
อ๋อเฮ้ยมันปาแนวม่วงใส่กู กูเปลี่ยนตัวก่อนมั้ยเนี่ย โอ้ย ขึ้นขึ้นขึ้นนะขึ้นนะขึ้นขึ้นขึ้น
คิวไปไหนหมดวะ
กำมาใส่กูตายกูตายกูตายอุ้ยเชิด
ไอ้เหี้ยหมอยล่าสาย ดี พี เอส ไอ้เหี้ยโค้ดมันไม่ยอมมาฮิว
อ๋อเฮ้ยมันเป็นไล่คายโคตร <laughs> ไอ้เหี้ยคายโคตรเลย
โอ้ยหมอยล่า
เอา มอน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 เฮ้ยสิ โอ้มันไม่ตาย
มีคนเดียวนะ
ไปเดินเพื่อนเดินมาเดินมาเดินมาเราต้องเอาเพื่อนขึ้น
เลย
ว้ากูตายกูตายตายแน่โอ้ไม่ โอ้อันนากูตายเพราะอันนากูตายกูก็ไม่มีฮิวแล้ว กูว่าอันนากูเกาหัวเจออย่างงี้
ไม่ใช่หมอยล่า ดี พี เอส เอาไว้ไว้เอาไว้ไว้มึงมีที่เหลือปะ
ได้ว่าได้ ไม่มีปัญหา
ก็สวยเลยมอยล่าหน่อยเลยแบบเป็นจริงขอโทษครับ
คนจีนด้วย
ก็ไม่อยากบูลลี่แล้วแต่มึงเล่นไอ้แบบ ยกเว้นแต่ตะกี้เป็น
เอาตัวรอดเป็นยอดดี
คนไม่ได้คนไม่ได้คนไม่ได้โดเนทโดเนทโดเนท
โอ้ยกูจะเอามันลงเหวนี่เกี้ย หันมุมอยู่
โอ้ยยังไม่ล่า แล้วก็มีกรอบนะโค้ช มึงดูหมอยลาดิ
This will cut the pain. Taking care of you.
โรคัตเตอร์
โอ้ยเรียบร้อยโลกกูแตก
What the fuck หมอยล่ะ มีตัวไหนที่มันต้องการใช้ฮิวเยอะไหม
ยังมี มีเหรอเอ้ย
ดูไหมเข้าเข้าออกออก
ไม่แล้วใครจะเอาไรฮาร์ดฝั่งกูไม่มี ดี พี เอส ตัวไหนชนะไรฮาร์ดได้กูบอกเลย ถ้าเกิดกูเล่นแท้งที่มันเป็นล่อหลังอะแล้วไรฮาร์ดบล็อกพวกมึงมึงจะเล่นไง เออแค่นี้เราเอาปัญหาละ ไปกับมอยล่าแม่งมอยล่ามันอยากไปแฟงนะก็ไปกับมันนี่แหละ
ไม่อยู่ไปเก้าร้อยแบบ โอ้โห
กูได้ตัวหนึ่งกูได้แล้วตัวหนึ่งกูได้แล้วตัวหนึ่งแต่กูตายตายแน่ กูหลบอยู่กูหลบอยู่กูหลบอยู่เอาตัวรอดกันเองนะ
โอ้ไม่ได้ ไม่ได้ความสามารถในการเล่นไอ้นี่กูไม่มีเลยวะ
Much better.
โอเคเซิร์ชไป
Stop lagging about and get over here.
ไม่มีฮิวนะโค้ชไม่มีฮิวนะ
เอ้ย
Enemy here. There's one.
มึงก็ไม่มีเหมือนกัน
Claiming the objective. Get over here. Over here.
คือกูเข้าไปนัวแล้วมึงก็ต้องเข้าไปเลยเหรอเพื่อนมึงเล่นไม่ได้แน่ ถ้าจะเอาอะไรให้กูเดี๋ยวเทเซอร์ถ้ามันยิงอะนะ
I owe you one.
เจอเลย โก้ ไอ้โก้แตกละแต่ไม่มีฮิวโค้ชไม่มีฮิวเลยไม่มีฮิวแบบของจริงออกมาเลย
โอ้ อ๋อ ไอ้เหี้ยกูเหลือห้าสิบ
To me, Gracie. Good stuff.
ลงมาด้วยดิ
Pick up your feet, you something to kill.
หายเร็วโอ้ยมึงจะทำอย่างนี้กับกูไม่ได้เออไอ้เหี้ยโดนชัตเตอร์
เออก็ก็มีดับเบิลอยู่กูว่าไง
ไอ้ภาพมาเหรอถามจริงภาพมา
ได้แล้วไง
There's one. Stop them. Time for the reckoning.
ปั๊บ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 ให้นี่นี่นี่
Heal me. Got something to kill here.
โอ้ยหนึ่ง หนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยหนึ่งฟอสฆ่ามันเหี้ย ถอยก่อนยืนถอยก่อนเสียเวลา
ได้ละ ไม่ได้ละมัน
เมื่อกี้ตอนกูดันนะน่าจะยืนพอยต์ไปเลยน่าจะได้สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเมื่อ กี้
No time for whinging. Move out! Surrender to my will.
ไม่มีฮิวอ่ะ กูขึ้นให้กลาง
เรียบร้อยอย่าตาย
กูเยลาตายตรงนี้วะ
มาเดี๋ยวมามารหัสมา
เยี่ยมมานาโล
มันไม่ร้อนมันไม่ร้อนอ้า อ้า จะได้หาตัวมันหนักเหรอวะอย่าเอาไม่ล่วงนะกี้เหรอกูยังยืนไม่ขอบพออ๋อมันติดหัวกู
เอออยู่ไหมขอพอ เออได้อยู่ได้อยู่ โค้ดออกมาก่อนโค้ดออกมาก่อน
อ๋อมันจะตายอยู่แล้วมันจะตายอยู่แล้ว
แต่ไม่งั้นตีเราพอ
เอามาดินัดเดียวยังจะตายแล้วมันจะตายแล้วนัดเดียวนัดเดียวเดียวไม่เดียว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  มันจะตายอยู่แล้วเพื่อน
แล้วแต่แล้วแต่
เอาไปดิรอแล้วไปไปไปเดี๋ยวกูเคลียร์กาวให้
One, stop him!
เดี๋ยวกูเอาเชือกกูต้องอยู่เขาอีก
Time for the reckoning!
เฮ้ยละฮะกูม่วงให้แล้วกูม่วงให้แล้วเออเอาแม่งตัวเดียวเนี่ยอะไรเงี้ย
The objective. Get over here! Over here!
เฮ้ยกูไม่อยู่นะโค้ชระวัง ไอ้เหี้ยไม่น่าเชื่อยังจะชนะไปอีก
Wish one of those big underwater robots would attack.
จริงนะ ไม่ควรชนะแล้วแรงมัน ขึ้นไปนะเอาจริง
I don't need a mech to fight them.
เอาบอย ไหมบอยไหมเดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวกูเล่นแม็กซี่โฟกัสมันแล้วชนะ
ๆเออ
Things were a lot simpler when I was robbing banks with the Deadlock Gang.
เออพี่ เหมือนเดิมอ่ะโค้ชน้องมาเล่นข้างหลังอ่ะ
เออ
เออจริงก็อยากเล่นวีโดนะแต่โค้ชมันบินเข้ามาสอยไป
ต้องเอาหลังอ่ะเอาข้างหลัง
ข้างหลังก่อนแล้วค่อยมาเอาไลน์ฮาร์ด
เอ่อ อ่าอันนั้น I go get back life first okay I cannot fight rain dude we have low heal เอ่อ
โหมันมาเร็วจัด
听不懂，听不懂，我只听到你叫安娜了。
เออเหี้ยอะไรวะ
อ่าโอเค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  อ่า yeah no yo ไป เออเออ
โอ้เหี้ย
เอ้ยยิงอะไรฮะกูก็จบแล้วเพื่อนมันจะตายหลายรอบแล้วเนี่ย ไรฮัทไรฮัทมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เอาอยู่เอาอยู่ โอเคโค้ชแบกโค้ชแบกต่อไปโค้ชทำหน้าที่มึงต่อไปเพื่อน พอยพอยพอย โค้ชไม่สนใจพอยที่กูเพื่อน
กูโซนให้แล้วไงที่เราทำที่เลยเอง
ทำเหี้ยอะไรเหมยอยู่พอยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันก็รู้ว่าบ่อยลามันไม่ทำเหี้ยอะไรหรอกไอ้สัตว์
อ๋อ
ออกไปเลย
อ๋อ
Thanks. Thanks.
ไล่หาอีกแล้วไล่หาอีกแล้ว
Enemy here! Time for the reckoning!
ตายไวมากเลย
There's one! Stop them! Over here! You know you're allowed to fight back, yeah?
อ๋อ
ไอ้น้ำไม่อยู่นะโค้ช
อ่า
To me, Gracie. Enemy here!
เหมยเหมยอยู่ข้างข้างล่าง
Damn it!
ไม่เข้าซอยละ
You're powered up. Get in there. Who wants their guts handed?
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งแปะทุกอย่างให้กูหมดแล้ว
Only lose if you stay down.
โดนทั้ง แข็งโดน โดนทั้งหลับโดนทั้งบอมเอามาให้หมดเอามาให้หมด
Gracie, come.
โอ้โห
Bloody hell! Thanks.
มึงก็อยู่นิ่งๆเขาฮิวดิไอ้มึงเดินไปอีกแล้วลูกกูไปแล้วไปแล้ววิ่งเพื่อนวิ่ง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 
ไม่ได้ไม่ได้วิ่งไม่ได้ไม่ได้แง่
Got something to kill here! Over there!
ไอ้เหี้ยโค้ชใจอีกแล้วเฮ้ยมึงปาบอลฮิวให้เพื่อนกูหน่อยไหมไอ้สัตว์มึงมึง
Claiming the objective.
ไม่เป็นไรกูกูฮิวตัวเองได้กูฮิวตัวเองได้นิดนึงแหละไอ้เหี้ย
ฮิวหน่อยไหม ไอ้เหี้ยมึงฮิวเพื่อนกูแม่งดูอย่างเดียวเลยมึงอยู่ข้างหน้าแม่งดูอย่างเดียวเลยแบบ
อือ อ๋อ
Oh, your blood's all gone.
อ๋อ อ๋อเออ
Thanks.
ดีว่า
Here, Gracie.
Oh, listen to me, Anna. Your Anna is so carry. I thank you for you. You're so good. Uh,
Enemy here! My will.
แม่งไม่สมควรชนะเอา จริง
oh, nice, Anna. Nice, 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 nice. Thank you, thank you, thank you.
ไอ้ยังไม่สมควรชนะมึงเลือกบอลมันดิมึงเอาบอลมาหน่อยไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งไม่สมควรชนะของจริงไอ้สัตว์
เออ เออแต่ดาวบอกกูฮิวอยู่คนเดียว <laughs> สงสารแอนนาอ่ะไอเนี่ยตอนกูบอกว่าโลฮิวอ่ะเขาเปิดไมค์ว่าวจีนใส่กูอะกูคิดว่าเขาน่าจะคิดแบบกูว่าเขาแน่เลยแบบฮิวมันเบาอะไรเงี้ยเปล่ากูจะชมว่าฮิวมันเบา <laughs> ฮิวคนเดียวเดี๋ยวคนมันไม่ฮิวแค่นั้นเองเนี่ยโดนว่าวจีนใส่เป็นชุดเลย
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust.
Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.